ปีศาจหัวยักษ์ตกจากฟ้ากระโดดจากต้นไม้สูงลงมาทับเหยื่อด้านล่าง ปีศาจหัวยักษ์มีรูปร่างเหมือนศีรษะของมนุษย์เพศชายหรือลูกไฟขนาดใหญ่ที่มีใบหน้า มันมีขนาดใหญ่ราวๆ2 เมตรและหนักหลายร้อยกิโลกรัมมักจะหลบซ่อนอยู่บนต้นไม้สูงในป่าลึกหรือเส้นทางร้างเพื่อกระโดดลงมาทับเหยื่อที่เดินผ่านมายังต้นไม้ บางครั้งมันก็หลอกล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ด้วยการส่งเสียงหัวเราะชวนขนลุกหรือผิวปากเมื่อจัดการเหยื่อแล้วมันก็จะลอยกลับขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้สูงอีกครั้ง แม้ว่าโดยปกติแล้วนักเดินทางจะพบปีศาจหัวยักษ์เพียงตัวเดียวแต่บางครั้งก็พบพวกมันเป็นกลุ่มได้เช่นกัน นักเดินทางในสมัยโบราณมักได้รับคำเตือนว่าหากเดินทางในป่าแล้วได้ยินเสียงแปลกๆอย่าร้องทักหรือเดินตามเสียงเหล่านั้นเด็ดขาดและต้องมองไปบนต้นไม้สูงเป็นระยะระยะหากพบเห็นปีศาจหัวยักษ์ให้รีบเปลี่ยนทิศทางหนีไปทางอื่นทันที ปีศาจตัวนี้ไม่มีที่มาที่ชัดเจนมีแต่ข้อสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากต้นไม้ที่มีอายุหลายร้อยปีจนมีวิญญาณหรือต้นไม้ที่ดูดซับความชั่วร้ายมากจนกลายเป็นปีศาจ มีเรื่องเล่าว่าชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าไปในป่าลึกและพบเห็นของที่สะท้อนแสงอยู่ตรงรากไม้ของต้นสนขนาดใหญ่ เนื่องจากมันค่อนข้างอยู่ไกลชายหนุ่มจึงมองไม่เห็นว่ามันคืออะไรแต่คิดว่ามันอาจจะเป็นของที่มีค่าจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆทว่าเกิดสะดุดก้อนหินเสียก่อนจู่ๆก็มีสิ่งของหนักอึ้งหล่นลงมาจากต้นไม้ราวกับก้อนหินขนาดใหญ่ เมื่อเงยหน้าดูก็พบว่าสิ่งนั้นคือศีรษะขนาดใหญ่ของมนุษย์ที่กำลังมองมาด้วยความหิวกระหายชายหนุ่มตกใจกลัวอย่างมากเขาวิ่งหนีสุดชีวิตรีบออกจากป่าจึงรอดมาได้ และในภายหลังก็ได้รู้ว่าเจ้าสิ่งนั้นคือปีศาจหัวยักษ์ อีกตำนานบอกว่าผู้ที่เคยรอดชีวิตจากปีศาจหัวยักษ์ได้ยินมันพูดตอนกระโดดลงมาจากต้นไม้ว่า งานกลางคืนของเจ้าจบลงแล้วสินะมาหย่อนถังน้ำกันหน่อยไหม ทำให้หลายคนเชื่อว่ามันมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับวิธีการตักน้ำในบ่อด้วยการหย่อนถังน้ำลงไปหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าปีศาจหัวยักษ์เกิดจากวิญญาณของคนที่มีอาชีพตักน้ำจากในบ่อ ตาวี ปอบยักษ์กินคนของประเทศฟิลิปปินส์สูงเท่าต้นไม้ร้องดังเหมือนฟ้าผ่ารวดเร็วเหมือนลม ตาวีเป็นปอบยักษ์ของประเทศฟิลิปปินส์มีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่ตัวสูงใหญ่เท่าต้นไม้ราว 2-3 เมตรเรียกได้ว่าเป็นปอบขนาดยักษ์เลยทีเดียวมันมีแขนขาเรียวยาวดูเก้งก้างเล็บแหลมคมทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าหูแหลมมีผิวสีเข้มเนื้อตัวเต็มไปด้วยตะปุ่มตะป่ำอาหารของมันคือเนื้อมนุษย์และสัตว์บางประเภท แม้ว่าตาวีจะเป็นปอบที่ตัวสูงใหญ่ดูเก้งก้างแต่กลับเคลื่อนไหวได้ว่องไวอย่างเหลือเชื่อมันสามารถวิ่งได้รวดเร็วเหมือนสายลมและชอบกรีดร้องเสียงดังราวกับเสียงฟ้าผ่าทำให้ผู้คนรู้ว่าเมื่อได้ยินเสียงนี้ต้องรีบหาที่ซ่อนเพราะถ้าถูกตาวีพบเห็นจะหนีอย่างไรก็หนีไม่ทันดังนั้นหากผู้คนได้ยินเสียงฟ้าร้องทั้งที่อากาศดีไร้เมฆต้องรีบหลบซ่อนตัวให้เร็วที่สุด เนื่องจากตาวีมีผิวสีเข้มทำให้สามารถกลมกลืนไปกับต้นไม้และพุ่มไม้ได้เหยื่อจึงไม่ทันสังเกตว่าตาวีซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆบางครั้งมันก็ยืนนิ่งจนดูเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งหากไม่มองดีๆก็จะดูไม่ออกว่าเป็นต้นไม้หรือเป็นตาวีแต่ว่าเจ้าปอบยักษ์ตัวนี้ก็มีจุดอ่อนเช่นกันนั่นก็คือสายตาไม่ดีหากใครสามารถทำตัวนิ่งๆและกั้นหายใจของตัวเองได้ตอนที่เจอตาวีก็อาจจะรอดตายได้ ปกติแล้วตาวีจะอยู่ในป่าลึกและจับคนหลงป่าหรือนายพรานกินเป็นอาหารแต่เมื่อมันหิวมันจะลงมาที่หมู่บ้านมนุษย์เพื่อจับกินผู้ชายเป็นอาหารและลักพาตัวผู้หญิงไปเป็นของเล่นแต่เมื่อเกิดเบื่อหน่ายมันก็จะจับผู้หญิงกินเช่นกันบางคราวมันก็กวาดคนหายไปเกือบทั้งหมู่บ้านเหลือแต่คนแก่ๆที่มีเนื้อหนังน้อย เรื่องน่าแปลกใจอีกอย่างก็คือเจ้าปอบยักษ์ตัวนี้จะกินคนทั้งคนด้วยการกลืนลงท้องในคำเดียวและคายเอาลูกตาทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าพวกเขาเชื่อว่ามันไม่สามารถย่อยลูกตาของมนุษย์ได้บางทีลูกตาของมนุษย์อาจจะเป็นสิ่งต่อกรกับเจ้าปอบตาวีนี้ก็เป็นได้ เปรตญี่ปุ่นจิคินินคิ เปรตญี่ปุ่น หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าจิคินินคิ เป็นวิญญาณของคนโลภ คนที่เห็นแก่ตัว คนที่ทำความชั่ว หรือคนที่ชอบกินเนื้อคน จนกลายเป็นจิคินินคิ พวกมันมักจะถูกสาปให้ต้องกินเครื่องเซ่นไหว้สำหรับคนตายหรือศพมนุษย์ บางครั้งก็ลักขโมยของมีค่าไปด้วย จิคินินคิเป็นกึ่งคนกึ่งผี มีลักษณะเหมือนซากศพที่กำลังเน่าเปื่อย มีกลิ่นเหม็นสาบรุนแรง มีความต่างจากมนุษย์ตรงที่มีกรงเล็บยาว ฟันที่แหลมคมของมันสำหรับกัดและกระชากเหยื่อ มีดวงตาที่เรือนแสงสีแดง นอกจากนี้ พวกมันยังมีพลังที่สามารถแปลงกายให้ดูเหมือนคนทั่วไป และใช้ชีวิตในยามกลางวันเหมือนคนปกติได้ แต่พวกมันก็จะไม่ค่อยออกจากบ้านตอนกลางวัน ไม่ชอบเข้าสังคม และไม่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ จิคินินคิจะอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าหรือร้าง ซึ่งมักจะอยู่กับแหล่งชุมชน เพราะเป้าหมายหลักของพวกมันก็คือศพที่เพิ่งตายใหม่ๆ หากบ้านใดจัดพิธีศพ ก็จะต้องหาคนมาเฝ้าศพไว้ และต้องระมัดระวังไม่ให้เทียนไขดับ เพราะจิคินินคิจะแปลงกายเป็นเงา และหาโอกาสมาแอบกินซากศพ หากถูกจิคินินคิกัดกิน วิญญาณจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด จนกว่าจิคินินคิตนนั้นจะตายลงนั่นเอง ถึงแม้จิคินินคิจะชอบกินศพมากกว่ามนุษย์ แต่หากยังไม่มีศพให้มันกิน มนุษย์นั่นแหละก็จะกลายเป็นอาหารที่บรรเทาความหิวชั่วคราวให้พวกมันได้ มีตำนานเล่าว่า ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนหุบเขา มีพระประจำหมู่บ้านที่ทำพิธีศพให้กับชาวบ้านนานหลายสิบปี พระรูปนั้นไม่ได้ตั้งใจทำพิธีศพให้ผู้ตาย สนใจแต่เรื่องเงิน จึงเรียกค่าใช้จ่ายเกินควร เงินที่ได้มาก็นำไปใช้ในทางอบายมุข เมื่อตายไปจึงกลายเป็นจิคินินคิ ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจากความหิวโหย กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ต้องคำสาปให้กินศพคนตาย ทั้งยังร้องคร่ำครวญต่อสภาพอันน่าเวทนาของตน และยังรังเกียจตนเองที่ต้องกินเนื้อมนุษย์
คราเคน ปีศาจหมึกยักษ์ใต้ท้องทะเลลึก คราเคนคือสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลในตำนานของชาวกรีกโรมัน ซึ่งเชื่อกันว่ามีลักษณะเหมือนหมึกกล้วย แม้ว่ารูปร่างภายนอกจะเหมือนหมึก แต่ขนาดของมันใหญ่พอๆกับเรือเดินสมุทร มันมีขนาดตัวแตกต่างกันตั้งแต่ 14 ถึง 30 เมตร น้ำหนักประมาณ 2-3,000 กิโลกรัม มีหนวด8อัน และมีพละกำลังมหาศาล ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก คราเคนจะพุ่งพรวดขึ้นมาจากผิวน้ำ มันจะใช้หนวดขนาดใหญ่พันรัดรอบตัวเรือเดินสมุทร หักเสากระโดงเรือทิ้ง แล้วใช้หนวดที่ว่างอยู่จับลูกเรือมารัดจนกระดูกหักตาย หรือโยนเข้าไปในปากที่มีขนาดมหึมา กินเป็นอาหาร ส่วนตัวเรือก็ถูกดึงลงน้ำจนจมหายไป ผู้รอดชีวิตจากการโจมตีของคราเคนนั้นมีน้อยรายมาก หากรอดจากการถูกจับกินได้ ก็มักจะถูกน้ำวนที่เกิดจากคราเคนดูดลงทะเลไปด้วย จากปากคำของชาวประมงที่รอดจากการโจมตีของคราเคนได้ บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุร้าย พวกเขาเห็นว่าน้ำทะเลมีฟองผุดขึ้นมามากมาย ราวกับว่าภูเขาไฟใต้ทะเลกำลังปะทุ และมีกระแสน้ำวนไหลเชี่ยวอย่างรุนแรง บางครั้งหากเห็นเกาะกลางทะเลทั้งที่ไม่เคยมีมาก่อน เชื่อกันว่านั่นเป็นคราเคนที่กำลังนอนนิ่ง จนดูเหมือนเกาะลอยน้ำขนาดเล็ก หากใครเผลอแล่นเรือเข้าไปใกล้ ก็จะกลายเป็นเหยื่อของมันโดยไม่รู้ตัว คราเคนถือเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานเพียงไม่กี่ตัวที่มีอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตัวจริงของมันก็คือหมึกกล้วยขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึก และเหตุผลที่มันโจมตีเรือไม่ใช่เพราะต้องการกินลูกเรือ แต่เพราะเข้าใจว่าเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่คือวาฬสเปิร์ม ซึ่งเป็นทั้งศัตรูและอาหารของมัน และเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่คราเคนเคยทำก็คือ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คราเคนโจมตีเรือรบสองลำของอังกฤษ และจับลูกเรือบนนั้นกินหมด ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว โดยมีเรือรบลำอื่นๆเป็นพยาน เหตุการณ์นี้จึงถือได้ว่ามนุษย์ก็คือเหยื่ออย่างหนึ่งของมัน
ผีเปรต เปรต คืออมนุษย์หรือผีประเภทหนึ่ง ซึ่งคนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่า เปรตคือคนที่กระทำบาปหนัก เช่น ฆ่าคน ฆ่าสัตว์ ทรมานสิ่งมีชีวิตเป็นประจำ ว่ากันว่าผู้ที่กระทำผิดต่อพระสงฆ์หรือผู้ที่มีบุญคุณ เช่นบุพการี ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นการทำร้ายทางกาย วาจา หรือใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนถือเป็นกรรมหนัก เมื่อตายไปจะเกิดเป็นผีเปรต ต้องทนทุกข์ทรมานจากกรรมที่เคยกระทำในยามเป็นมนุษย์ จนกว่ากรรมนั้นจะหมดลง หรือสะสมส่วนบุญกุศลที่ผู้อื่นแผ่เมตตาให้ จึงจะสามารถไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นได้ บางความเชื่อบอกว่า แท้จริงแล้ว เปรตคือสัตว์นรกที่ดวงวิญญาณไม่บริสุทธิ์พอที่จะเกิดใหม่ จึงต้องมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากผู้ที่มีบุญ ทั้งนี้ยังมีความเชื่อที่แปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่ง บอกว่าเปรตเกิดจากผู้ที่ตายไปโดยไม่ได้รับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา วิญญาณจึงไม่ได้เข้าสู่เส้นทางแห่งการเกิดใหม่ และจะกลายเป็นเปรต หากปล่อยไว้เช่นนี้นานกว่า1 ปี เปรตตนนั้นก็จะต้องเป็นเปรตไปชั่วนิรันดร์ เปรตนั้นมีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ แต่ตัวสูงเท่าต้นตาล คอยาว ผอมโซ แขนขาเล็กลีบ มือใหญ่เท่าใบตาล มีร่างกายที่เน่าเฟะเหมือนศพ บางก็มีสิ่งสกปรกหรือสิ่งปฏิกูลอยู่เต็มร่างกาย ส่งกลิ่นเหม็นน่ารังเกียจ พวกมันมีท้องใหญ่ แสดงให้เห็นว่าต้องการอาหารจำนวนมาก แต่กลับมีปากที่เล็กเท่ารูเข็ม ทำให้ไม่สามารถกินอะไรได้ พวกมันจึงมีอาการหิวโหย อดอยากอยู่ตลอดเวลา และส่งเสียงกรีดร้อง เล็กแหลมเหมือนคนผิวปาก ชาวบ้านมักจะเรียกว่า เปรตขอส่วนบุญ แม้ว่าจะมีอาหารที่พอจะผ่านปากที่เล็กเท่ารูเข็มได้ แต่อาหารเหล่านั้นก็จะกลายเป็นลูกไฟหรือแห้งเหี่ยวไปต่อหน้า ส่วนน้ำก็จะกลายเป็นผงทราย ไม่สามารถบรรเทาความหิวโหยของพวกมันได้ บางตำนานยังบอกอีกว่า เปรตมองเห็นคน แต่คนมองไม่เห็นเปรต สิ่งที่พวกมันมองจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ไม่น่ามองเสมอ เช่น คนมองสายน้ำเห็นน้ำใส แต่ถ้าเป็นเปรตมองสายน้ำเดียวกัน กลับเห็นเป็นน้ำหนองหรือเลือดแทน นอกจากเรื่องอาหารแล้ว เปรตยังต้องทนทุกข์ทรมานกับความร้อนและความหนาวเย็นตลอดเวลา ยามกลางวันแสงอาทิตย์จะแผดเผาร่างของพวกมัน ราวกับไฟนรก และยามกลางคืน แสงจันทร์ที่สาดส่องก็จะทำให้ร่างของพวกมัน หนาวเย็นยะเยือก ราวกับอยู่ในขั้วโลกใต้ เปรตถือเป็นผีที่รักสงบ มักปรากฏกายเพียงเพื่อขอส่วนบุญเท่านั้น เพื่อที่จะได้สะสมบุญให้มากพอสำหรับไปเกิดใหม่ พวกมันจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนที่มีสัมผัสทางวิญญาณจะพบเห็นเปรตมาขอส่วนบุญ เนื่องจากลักษณะของเปรตที่ตัวสูงยาวเหมือนเสาไฟฟ้า และมักปรากฏตัวในยามกลางคืนหรือโพเพ ทำให้หลายคนตาฝาดหรือเข้าใจผิดคิดเองว่าตัวเองมองเห็นเปรตอยู่บ่อยๆ และเรื่องราวความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเปรตที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นเปรตวัดสุทัศน์ที่เล่ากันว่าวัดแห่งนี้มักมีผีเปรตปรากฏกายในเวลากลางคืนเป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ทั้งที่ความจริงแล้วเรื่องนี้มีที่มาจากภาพวาดบนฝาผนังในอุโบสถที่เป็นรูปเปรตตนหนึ่งนอนพาดกายและมีพระสงฆ์ยืนพิจารณาอยู่ แต่ก็มีคนบางกลุ่มบอกว่าเปรตนั้นไม่มีจริง มันเป็นเพียงเงาของเสาชิงช้าที่อยู่หน้าวัดต่างหาก จนถึงปัจจุบันนี้ผู้คนก็ยังเชื่อในเรื่องของเปรตแม้ว่าจะไม่มีคำอธิบายหรือหลักฐานใดๆที่จะแสดงถึงการมีอยู่ของเปรตอย่างแท้จริงก็ตาม นิววีรา งูยักษ์8หัว ปล่อยไฟฟ้าและกินหินแร่อัญมณีเป็นอาหาร นิววีรา หรืองูยักษ์8หัว เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของชาวแอฟริกา เป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีความยาว 30-45 เมตร มี8หัว1หาง ดวงตาและท้องเป็นสีแดง แต่ละหัวสามารถพ่นพิษร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้ และยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าโจมตีเหยื่อได้อีกด้วย ปกติแล้วมันจะไม่โจมตีมนุษย์ก่อน ยกเว้นพวกที่เข้าไปในอาณาเขตของมัน ซึ่งก็คือถ้ำ เหมือง หรือสถานที่ที่มีหินแร่ โลหะ และอัญมณีจำนวนมาก เพราะสิ่งเหล่านี้คืออาหารโปรดของมัน มีความเชื่อว่าหากงูยักษ์8หัวมีการเคลื่อนไหว ซึ่งมันจะเกิดในทุกๆ200 ปี จะก่อให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ หรือภัยพิบัติรุนแรง หากเครื่องบินลำใด บินเหนือบริเวณที่งูยักษ์8หัวอาศัยอยู่ เครื่องบินนั้นจะตกอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่หากใครนำหนัง หรือเกล็ดของมันพกติดตัวไว้ ก็จะได้รับโชคลาภ และเมื่อพกขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินลำนั้นจะไม่มีวันเกิดอุบัติเหตุเด็ดขาด บางพื้นที่ไม่ได้มองว่างูยักษ์8หัวเป็นปีศาจหรือสัตว์ประหลาด แต่มองเป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพขุดหินแร่และอัญมณีในพื้นดิน หากเจอร่องรอยของงูยักษ์8หัว ก็เชื่อได้ว่าบริเวณนั้นมีสิ่งล้ำค่าอย่างมาก แต่เพื่อความปลอดภัยจะต้องยกหินแร่ที่ตนเองมี ให้เป็นเครื่องเซ่นไหว้แก่งูยักษ์8หัวเสียก่อน ไม่อย่างนั้นจะถูกมันโกรธแค้นได้ มีตำนานเล่าว่าชายหนุ่มคนหนึ่งเข้าถ้ำไปขุดหินแร่ เขาขุดอยู่ทั้งวันจนได้หินแร่มาเต็มถุง โดยไม่ทันสังเกตว่ารอบตัวมืดผิดปกติ ตอนที่กำลังจะออกจากถ้ำชายหนุ่มก็ได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คืองูยักษ์แปดหัว ที่จ้องมองมาด้วยตาสีแดงก่ำดุจเลือด ชายหนุ่มแข้งขาอ่อนยวบทำให้ถุงที่ใส่หินแร่ร่วงลงพื้นข้าวของกระจัดกระจายไปทั่ว จากนั้นเขาก็เห็นว่างูยักษ์จ้องมองไปที่หินแร่เหล่านั้น แล้วคลานเข้าไป ใช้ลิ้นตวัดเอาหินแร่เข้าปากทีละชิ้น ชายหนุ่มจึงโยนหินแร่ที่เหลือในถุงออกมาให้หมด แล้วฉวยโอกาสจังหวะที่งูยักษ์หันไปทางอื่น วิ่งหนีออกจากถ้ำอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อกลับไปที่หมู่บ้าน เขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง ภายหลังจึงได้กลายเป็นความเชื่อที่ว่า หากพบงูยักษ์แปดหัว ให้โยนหินแร่ให้มัน แล้วมันจะไม่ทำร้ายเรา